สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของ หนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ฉบับวันอังคารที่4เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ ดูเรื่องราวของพรรคประชาธิปัตย์กัน หัวข้อที่ให้ไว้นี่คือประชาธิปัตย์ต้องหันหน้ามาคุยกันเกิดอะไรขึ้น เนื้อหาใจความนะครับบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้าเริ่มต้นบอกว่าในวันที่9กรกฎาคมนี้นะครับ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย จะมีการประชุมเลือกคณะผู้บริหารพรรคพร้อมกับเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ ขณะนี้ก็มีกระแสข่าวแล้วครับว่าผู้อาวุโสของพรรคทั้งนายชวนหลีกภัย นายบัญญัติบรรทัดฐานแล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยต่างก็เห็นว่าผู้ที่เหมาะสมจะมากอบกู้ จะมาฟื้นฟูพรรคในเวลานี้เนี่ย มีอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาก่อน แล้วก็เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วด้วย โดยแกนนำของพรรคเนี่ยได้แจ้งให้กับผู้ใหญ่ในพรรครู้นะครับว่าถ้าหากนายอภิสิทธิ์จะกลับมานำพาพรรคเนี่ย จะต้องเป็นฉันทานุมัติของคนในพรรคที่เห็นพ้องต้องกันและต้องเป็นฝ่ายค้านเพื่อจะได้มีเวลาในการปรับปรุงพรรค ประชาธิปัตย์ ต้องถือว่าเป็นสุดยอดพรรคฝ่ายค้านในตำนานนะครับที่ยังไม่มีพรรคการเมืองไหนเนี่ยเปรียบเทียบได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าแนวทางนี้ กับสวนทางกับความเห็นของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการคนรุ่นใหม่เพื่อเข้ามาปฏิรูปพรรคแบบ360องศา โดยตั้งเป้าว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าท่ามกลางกระแสข่าวว่าสองฝ่ายไม่มีการเปิดการเจรจากันแต่รอชี้ขาดในวันที่9กรกฎาคมวันเดียวไปเลย ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าการช่วงชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาเนี่ย คนที่แพ้ มักจะลาออกไปตั้งพรรคการเมืองใหม่นะครับ อย่างเช่นกรณ์ จาติกวณิช อย่างเช่นพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค อย่างเช่นนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม แล้วก็มีแนวร่วมเนี่ยลาออกตามไปด้วยเรียกว่าเป็นการเสียกำลังเป็นการเสียบุคลากรซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่คนเหล่านั้นออกไปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์พรรคหลายเรื่องเป็นสิ่งที่ควรจะรับฟัง คือในทางการเมืองเนี่ยนะครับไม่มีใครได้เปรียบ 100% หรือว่าเสียเปรียบ 100% หรอกครับ มันต้องอยู่กันอย่างฉันมิตรลบข้อครหายามศึกร่วมกันรบแต่เมื่อศึกสงบก็รบกันเอง เรื่องนี้ ยังไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยในการเลือกตั้งคณะผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าพรรคชุดใหม่ที่กำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้หรือไม่นะครับ แต่ดูๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการสรุปบทเรียนให้ได้ว่าความขัดแย้งในหมู่มิตรต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันอย่างมิตร ไม่ใช่ไปใช้วิธีการใช้ศัตรูมาแก้ปัญหากับหมู่มิตรหยุดขึ้น Facebook ตอบโต้กันไปมาให้พรรคการเมืองอื่นเนี่ยเขาหัวเราะเยาะเย้ยเสียทีนะครับ เพราะว่าผู้นำคนใหม่จะมีผลต่ออนาคตของพรรคนะครับ มีผลต่อการเลือกตั้งในครั้งหน้าสสที่มีอยู่ในวันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเลือกตั้งหนหน้าจะได้กลับเข้าสภากันอีกหรือเปล่า แต่กระนั้นเนี่ยนะครับคนรุ่นใหม่ ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ควรจะอยู่แถว2เรียนรู้งานเป็นกรรมการบริหารพรรคไปก่อนเพื่อจะได้เปิดทางให้ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเข้ามาระดมสรรพกำลังในการกอบกู้พรรค สร้างความทันสมัยให้กับพรรคด้วยการทำหน้าที่ฝ่ายค้านตามความประสงค์ของผู้อาวุโสของพรรค เอาละครับจริงอยู่ครับ แม้จะมีคำพูดที่บอกว่าไม่มีพรรคการเมืองไหนอยู่ค้ำฟ้า และก็ล่มสลายให้เห็นเป็นที่ประจักษ์มาแล้วหลายต่อหลายพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคการเมืองประเภทพรรคเฉพาะกิจเนี่ยนะครับ แต่เรื่องนี้ ไม่ควรจะเกิดกับพรรคประชาธิปัตย์ณเวลานี้คนของพรรคประชาธิปัตย์ก็ตามกองเชียร์ก็ตามกองหนุนก็ตาม ต้องเลือก ระหว่างรักเก้าอี้รัฐมนตรีจนน้ำลายไหลด้วยการเข้าร่วมรัฐบาล กับการรักพรรคประชาธิปัตย์ด้วยการถอยกลับไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเอาเวลาเนี่ยไปปรับปรุงพรรคให้กลายเป็นสถาบันการเมืองที่มีมาตรฐานเหมือนเดิมคู่สังคมไทยตลอดไป ต้องเลือกนะครับ